ไปด้วยกันไม่ได้
ค่ะ
เขาจะไม่พูดถึงเรื่องโปรเจกต์ คนพวกนี้ไม่มีจินตนาการ พอเราพูดถึงว่าเราจะทำอะไรเนี่ย นักการนักการเงินนักการธนาคารเนี่ยเขาจะบอกเอาโปรเจกต์มาดูซิ
ค่ะ
เอาโฉนดมาดูซิอ๋อโฉนดร้อยล้าน เอาไว้ได้แค่ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ราคาประเมินนี้ได้ยี่สิบห้าล้านนะได้สามสิบล้านนะ มาเอาเงินงวดแรกนะ ตามหน้างานนะ เอางี้ไปนี่ไป อันนี้คุณเบิกเงินผิดประเภท เราระงับการจ่ายเงินเอาโอเคนะเราเก็บดอกเบี้ย เขาเก็บดอกเบี้ยเราตรง
ค่ะ
เก็บดอกเบี้ยเราเต็มเม็ดเต็มหน่วยตามข้อตกลง แต่เขาไม่ดูสติปัญญารู้ดูงานที่งอกเงย เพราะฉะนั้น เพื่อนผมกลุ่มที่เป็นนักการเงินนักการธนาคารเนี่ย ส่วนมากมันจะคบกับคนรวย เขาจะไม่คบกับคนจน
อืม ค่ะ
คุณจำไว้นะ หลวงพ่อพระอาจารย์ชื่อดัง
ค่ะ
เดินไปแบงก์ไปเปิดบัญชี แล้วก็ไปขอกู้แบงก์สิบล้านมาสร้างโบสถ์ไม่ได้ ไม่มีวัดไหนไปกู้แบงก์เอาเงินมาสร้างโบสถ์ร้อยล้านได้ เพราะฉะนั้นคนที่กู้แบงก์ได้ กู้นักการเงินได้เนี่ย ต้องเป็นคนที่มีเงินอยู่แล้ว
ค่ะ
หรือมีอสังหาริมทรัพย์เพื่อไปกู้มาได้ เพราะฉะนั้นคนจนก็ไม่มีสิทธิ์คบตรงนี้ ผมอันนี้ผมพูดเล่นๆนะแต่มันจะเป็นจริง
ค่ะ
คือบางทีนักการเงินเนี่ย เขาจะมองเม็ดเงิน แต่ไม่มองที่มาของเงิน คุณสามารถไปจี้ปล้นคนที่หลังธนาคาร แล้วเอาเงินไปฝากได้ โดยที่แบงก์จะไม่ถามว่าคุณเอาเงินมาจากไหน แต่ขณะเดียวกันเนี่ย คนดีๆเนี่ยทำดีมาทั้งชีวิตเนี่ย ช่วยคนข้ามถนนช่วยเหลือคนแก่ไป หุงหาอาหารป้อนหมาป้อนคนป่วย คุณไปคุณไปเล่าให้นายธนาคารฟังแล้วเขาจะเปิดบัญชีคุณไหมเขาก็ไม่เปิด เพราะฉะนั้นนักการเงินนักการธนาคารเนี่ยเขาจะไม่สนใจเรื่องความดีความเลวเขาจะไม่สนใจเรื่องโปรเจกต์ความฝันและจินตนาการ
ค่ะ
เขาจะสนว่า หน้าอย่างคุณเนี่ย มีเงินมาใช้เขาไหม เมื่อเอาเงินไปแล้วใช้ไหมเพราะเขาหาผลประโยชน์จากดอกเบี้ย
ค่ะ
อย่าลืมว่าคนที่ทำงานด้านนี้เขามีผลลัพธ์มีผลพวงมีผลประโยชน์จากดอกเบี้ยอย่างเดียวเขาไม่มีอย่างอื่นเลย
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับนายทุนเงินกู้ทั่วไป แต่นายทุนเงินกู้นอกระบบก็กู้ร้อยละห้าร้อยละสิบร้อยละยี่สิบแต่แบงก์ดีหน่อย
ค่ะ
ดีหน่อยก็คือถูกหน่อย แต่ทุกอย่างระบบเดียวกัน
ค่ะ
ครับผม ผมไม่เป็นแน่นอน มือปืนกับโสเภณี ผมไม่เป็นมือปืนแน่นอน
ค่ะ
ผมชอบยิงปืน
ค่ะ
ครอบครัวผมเป็นทหาร คุณพ่อผมสอนยิงปืน พี่น้องผมสอนยิงปืน
ค่ะ
เรายิงปืนสามแปดสองสองสิบเอ็ดสี่ห้า เอ็ม สิบหก เรายิงเป็นตั้งแต่เราอายุสิบสี่ สิบห้า สิบหก จนอายุหกสิบ
ค่ะ
แต่เรายิงเป้า เราแข่งกันยิงแม่น แต่เราไม่เคยคิดจะไปยิงหัวกระบาลใคร
ค่ะ
และผมก็ไม่เข้าใจว่า คนที่มีอาชีพมือปืนเนี่ย เขาจ้างคุณหมื่นหนึ่งห้าพันบาทสองแสนหนึ่งล้านสามล้านห้าล้าน แล้วคุณไปฆ่าคนอื่นเนี่ย ถามคุณไปฆ่าคนอื่นเพื่อเงินไม่กี่ตังค์ซึ่งเงินก้อนนั้นมันก็หมด แล้วมันมันไม่ยุติธรรมเลย กับใครก็ได้จ้างคุณไปฆ่าคนอื่น เพราะฉะนั้นผมไม่ยึดอาชีพมือปืนแน่นอน ซึ่งถ้าผมเป็นมือปืน ผมเป็นโสเภณีดีกว่า เพราะโสเภณีเนี่ย เขาทำร้ายตัวเอง โสเภณีเจ็บปวดเมื่อเวลาถูกกระทำจากลูกค้า ลูกค้าให้เงิน สามพัน บาท ห้าพัน บาท หมื่นบาท แสนบาท ล้านบาท แต่คนที่เจ็บปวดคือโสเภณี ผู้หญิงโสเภณีจะต้องรองรับความไข้จากลูกค้าแต่เธอเจ็บปวดด้วยตัวเธอเอง
ค่ะ
เธอขมขื่นด้วยตัวเธอเองเพื่อหารายได้
ค่ะ
คนหนึ่งหารายได้จากการยิงหัวกระบาลคนให้ตาย และเอาเงินแสนบาทไปใช้
ค่ะ
คนคนหนึ่งเจ็บปวดด้วยตัวเอง แต่เอาเงินแสนบาทไปใช้ นี่ผมเทียบโสเภณีกับมือปืน
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ถ้าให้ผมเลือก บังเอิญผมเป็นผู้ชาย ผมเป็นโสเภณีไม่ได้ ผมเลยไม่เป็นทั้งมือปืนทั้งโสเภณี ถามว่าผมอยากเป็นอะไร ผมอยากเป็นคนเก็บขยะ ซึ่งทุกวันนี้ผมก็เป็นคนเก็บขยะ เก็บขยะทางสังคม เพราะสังคมเราเนี่ย คุณเชื่อไหม ประเทศไทยเนี่ยก่อร่างสร้างตัวมานับพันปีแล้ว
ค่ะ
เราเพิ่งมาเข้าแถวเป็นเมื่อสิบปีที่แล้ว เราต้องเข้าแถวตีตั๋วโรงหนัง เราต้องเข้าแถวตีตั๋วแบบนี้ เราต้องเข้าคิวทำแบบนี้ เมื่อก่อนคุณไม่เข้าใจหรอก
ค่ะ
คนไทยยังขับรถไปบนทางหลวงแผ่นดินเนี่ย แล้วก็โยนเศษขยะลงจากถนน คนไทยเดินไปตามถนนยังถุยน้ำลายบนฟุตบาทเมื่อสิบปีที่แล้ว คุณจะเห็นคนไทยทิ้งก้นบุหรี่ลงบนถนนบนฟุตบาทในที่สาธารณะ ถามเถอะ คุณมีสิทธิ์ทำแบบนั้นได้ไง และนั่นคือความเจริญรุ่งเรืองเหรอ สาเหตุที่คุณเอาขยะที่คุณใช้แล้วนะทิ้งไปไปเกิด ทุกวันนี้ผมขับรถไปตามถนนวันละห้าร้อยกิโลทุกวันในชีวิตผมนะ ผมต้องใช้ใช้ถนนเยอะมาก
ค่ะ
ผมเห็นคนเปิดกระจกหน้าต่างแล้วโยนกระป๋อง โยนถุงพลาสติก โยนขยะส่วนตัวของตัวเองที่ใช้แล้วลงบนถนนทางหลวงแผ่นดินทุกวันไม่มีวันไหนที่ผมไม่เห็น เพราะฉะนั้นผมจะบอกว่าคนเก็บขยะ ที่เก็บขยะจริงๆเนี่ย น่าเห็นใจและน่ายกย่อง
ค่ะ
ขณะเดียวกันเนี่ยตัวผมเองเนี่ยทำหน้าที่เก็บขยะทางความคิด ผมจะพยายามกวาด ความคิดขยะขยะของสังคมไทยเนี่ยออกไปลงถังให้หมดเลย
ค่ะ
เพื่อจะให้เหลือแต่สิ่งที่มันจะลงสังคม เหลือแต่สิ่งที่สร้างสรรค์จริงๆ แล้วผมพยายามสร้างแนวร่วม ทุกวันนี้ผมพยายามหาเพื่อน
ค่ะ
อย่างเช่นคุณและอีกหลายๆคนในกลุ่มพวกเรา และก็เราทำ Love Channel เนี่ยเพื่อให้คนรับรู้ว่าช่อง Love Channel คิดอะไรอยู่
ค่ะ
เราต้องการทำช่องแห่งความรักเพื่อให้ทุกคนรักกัน เราต้องการทำให้ทุกคนรักโลก พอเรารักโลกเสร็จเราจะเก็บขยะ
ค่ะ
อะไรที่ไม่ดีเราจะเก็บทิ้งหมดเลย เราจะเหลือสิ่งที่ดีไว้ เพราะฉะนั้น นักการเมือง นักการเงิน มือปืน โสเภณี ผมเลือกเป็นคนเก็บขยะ
เมื่อชีวิตดำเนินก่อเกิดคลื่นและลม ลม ให้ฝนมาสู่ฟ้า พัดโปรยป่า พาผู้ที่สิ้นทำมึนให้ช่ำน้ำชุ่มเย็น โลกคือแผ่นดิน แผ่นฟ้า พื้นน้ำพื้นป่านั้น รวมผูกพัน ทุกชีวิตอยู่ร่วมกัน คน คือชีวิตหนึ่ง ครอบครอง สนองความต้องการ เนิ่นนานผ่าน ผ่านโลกสิ้นไรฤดูแปลเปลี่ยน ไม่แน่นอน โลกร้อน ก็ย้อนมาสู่คน ฟ้ามัวมน ผลกิเลสคนกระทำผิด นี้ต้องจำ เพื่อวันต่อไป จากนี้ เพื่อเราได้อยู่รักและแบ่งปัน